เช็คอินของสวนละไมนะครับ จุดเด่นทุเรียนนะครับครับวันนี้ทริปนี้เราจะมาที่จังหวัดระยองนะครับผมมาที่สวนคุณละไมนะครับนั่งอยู่บนรถนำเที่ยวของสวนละไมนะครับพาไปชมสวนละไมนะครับที่ผมมานะครับก็ได้บริการชุดของหมอนทองชุดนี้นะครับผมหวานอร่อยหอมนะครับ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost.
เรามาถึงสวนละไมนะครับ ของจังหวัดระยองที่อำเภอแกลงนะครับ โดยจะประเดี๋ยวจะ นำรถนำเที่ยวเนี่ยครับผมรถรางนำเที่ยวนี้พาเที่ยวไปนะครับไปชมเงาะไปกินเงาะในสวนแล้วก็ไปบุฟเฟ่อาหารบุฟเฟ่นะครับมีขนมจีนมีต่างๆเยอะแล้วก็ทุเรียนด้วยนะครับก็ไปดูสวนทุเรียนกันนะครับผมเชิญติดตามไปเลยนะครับ นั่งอยู่บนรถนำเที่ยวของสวนละไมนะครับพาไปชมสวนละไมนะครับ ซึ่งจะไปตามที่ต่างๆนะครับ ที่จุดกินทุเรียนบุฟเฟ่ ส่วนของ เงาะนะครับผม แล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ ไปตามรถ นำเที่ยวเนี่ยครับตัวนี้เป็นส่วนของที่พักลักษณะเป็นของรูปรถนะครับผม ทำเป็นรูปรถนะครับ ก็จะพาท่านไปเที่ยวกับทริปของภาคตะวันออกนะครับที่ จังหวัดระยองนะครับผมมาที่สวนคุณละไมนะครับ ที่อำเภอแกลงนะครับเรามาทริปที่ส่วนที่ยืนอยู่ตรงบริเวณนี้เป็น ส่วนของ เงาะนะครับ เราจะมาบุฟเฟ่เงาะนะครับมารับประทานผลไม้มีเงาะมีทุเรียนตอนนี้ ส่งมารถพามาส่งที่ ส่วนของเงาะนะครับ ในส่วนนี้เป็นส่วนของ ส่วนของทุเรียนนะครับเป็นสวนทุเรียนของสวนละไมนะครับ สวนละไมส่วนนี้เนี่ยถ้า มาจากทริปนี้เนี่ยนะครับมาร่วมทริปก็สามารถ ขึ้นไปเก็บกินได้เลยนะครับผม แล้วก็ที่ทราบทราบว่าสวนละไมเนี่ย เป็นหนึ่งในเก้าสวนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัด
ในจังหวัดระยองค่ะ
ระยองนะครับผมของอำเภอแกลงนี่นะครับผม
ค่ะ อืม เนี่ยข้างหลังเราก็เป็นเป็นสวนทุเรียนนะคะ ทุเรียนพันพันหมอนทองค่ะอร่อยมากเมื่อกี้ก็เข้ามาให้ทานกันเยอะเลยค่ะ ก็ใครอยากจะแบบเดินขึ้นไปชมอะไรก็ได้เลยค่ะ เขาเปิดสวนให้สำหรับทัวร์ค่ะ ให้ทัวร์มาเพื่อบริการนักท่องเที่ยว
ครับคุณสมใจว่าเมื่อกี้ทานไปแล้ว คล้ายทุเรียนบ้านเราไหมฮะที่เรือนปากใต้
บ้านเรามันจะกลิ่นแรง แต่ที่นี้ไม่ค่อยมีกลิ่น
อ๋อ นี่เป็นอีกจุดจุดหนึ่งของสวนละไมนะครับ ก็มีภาพจากมุมสูงนะครับ มีสถานที่บรรยากาศที่น่าเที่ยว ทุกๆมุมนะครับ ตรงข้างล่างนี้ก็เป็น ผลไม้ก็คือลองกองนะครับ ก็ไม่ไม่ไม่เห็นลูกฤดูมันยังไม่ถึงฤดูกาลนะครับผม ครับแล้วก็มีสระน้ำ มีที่พักต่างๆนะครับ อย่างนี้เลยปะนี่ ทุเรียนที่ใช้สำหรับรับประทานฟรีเวลามากับทริปมาชมสวนของละไมนะครับผมนะครับ เป็นทุเรียนสดๆเลยครับ ตัดมาจากต้น นะครับผมนี่นะครับ คุณพี่เขาแกะทุเรียนให้ดูเนี่ย
เนื้อสวยมากเลยค่ะ
เนื้อสวยมากนะครับ
เหลืองแป๊ดเลย เปลือกบางด้วยค่ะ ค่ะ เปลือกบางมากเลยค่ะ
ปกติถ้ามาซื้อเป็นลูกๆนี้ ขาย ข้างนอกด้วยไหมครับผม
ขายที่นี่ค่ะ เป็นของที่สวนที่นี่แล้วก็ขายให้อ่าแขกที่มาที่นี่ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับผม
กิโลวันนี้กิโลละร้อยสามสิบบาท
อ๋ออันนี้พันหมอนทอง
หมอนทองค่ะ
อ๋อ
อันนี้ทานพรุ่งนี้ค่ะ
ที่ผมมานะครับก็ได้บริการชุดของหมอนทองชุดนี้นะครับผมหวานอร่อยหอมนะครับ
อ่ะ อันนี้
นะครับ
กินเมื่อไหร่
ครับเป็นมุมของที่สำหรับ ขายผลไม้ของสวนละไมนะครับมีทั้งเงาะมีทั้งทุเรียนนะครับ ก็เวลาคนเข้ามาเที่ยวในสวนนะก็มาหาซื้อได้นะครับผม พี่ครับขอสอบถามหน่อยนะครับผลไม้นี่เก็บจากสวนเลยไหมฮะ
เก็บจากสวนค่ะลูกค้า ในไร่เลยค่ะ สดในสวนละไมเลยนะคะ
อ๋อ อ๋อครับผมแล้วไอ้พวกเงาะนี่มันเป็นเงาะพันธุ์ของระยองหรือไงฮะ
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเงาะโรงเรียนค่ะ
ของโรงเรียนนะ
ปลูกระยองก็ต้องพันธุ์ที่ระยองค่ะ
อ๋อพันธุ์ระยองนะอ๋อนะครับนี่หน้าฤดูมันใช่ไหมครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ ช่วงนี้ยังเป็นฤดูของมีเงาะเยอะอยู่นะคะ
มีเงาะ
มีมังคุดมีทุเรียน
อุด อืมเป็นราคาที่ที่ต่างจากท้องตลาด
ไม่ต่างนะคะ แต่ว่ารสชาติหรือว่า คุณภาพของเรา
อ๋อก็
เป็นทุเรียนภูเขาค่ะ
ก็เมื่อกี้ก็เมื่อกี้ชิมมาแล้วโอเค
อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อยอร่อย
ค่ะ
มีเฉพาะ พันหมอนทองอย่างเดียวเลยครับผม
มีมีหลายสายพันธุ์ค่ะ แต่วันนี้มีแค่หมอนทองค่ะ
อ๋อหมอนทองสุกก่อน
ใช่ค่ะ วันนี้เป็นราคาสมนาคุณลูกค้าเลยนะคะร้อยสามสิบบาท
ต่อกิโลก
ต่อหนึ่งกิโลค่ะ
รัม ลูกหนึ่งส่วนใหญ่แล้วได้สักกี่กิโลได้กลาง
ลูกหนึ่งประมาณสองโลสองโลนิดๆเองค่ะ
ๆอ๋อ ฟังทราบว่าสวนละไมเนี่ยเป็นสวนหนึ่งในเก้าของระยองใช่ไหมที่ใหญ่ที่สุด
ถูกต้องค่ะ
เช็คอินของสวนละไมนะครับ จุดเด่นทุเรียนนะครับ มะละกอนะครับมังคุดต่างๆนะครับเป็นจุดเช็คอินเวลาก่อนจะเข้าสวนละไมนะครับหรือจะออกจากสวนละไมถ่ายได้เลยครับนี่ครับจุดเช็คอินนะครับของสวนละไม จุดอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดของป้ายชื่อสวนละไมปากทางเข้านะครับ ก่อนจะขึ้นมาอากาศดีมากนะครับมีทั้งบรรยากาศของไก่กินทุเรียนนะครับแล้วก็อยู่ติดกับ สวนผลไม้เมื่อกี้ผลไม้นะครับรูปผลไม้จุดเช็คอินนะครับสวนละไม ตัวใหญ่ๆขาวๆนะครับผม